Apple Watch Series 4 เป็นรุ่นที่ 4 ของ Apple Watch ที่มีการประกาศเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2018 และวางจำหน่ายในวันที่ 21 กันยายน ปี 2018 โดยมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น และขอบจอที่บางลง มีความโค้งมนมากขึ้น มีให้เลือก 2 ขนาดคือ ขนาด 40 มิลลิเมตร และขนาด 44 มิลลิเมตร Apple Watch Series 4 ขับเคลื่อนโดยชิป S4 ที่ทำให้เร็วขึ้น 2 เท่าจาก Apple Watch Series 3 ทำงานบนระบบ watchOS 5 การตรวจจับการออกกำลังกายแบบอัตโนมัติ พร้อมเซ็นเซอร์วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ECG ในตัว และระบบการตรวจจับการล้ม แอป Walkie Talkie โดยรวมถือว่ามีการปรับปรุงมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆเริ่มใหม่สำหรับการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีจำหน่ายใน 3 คอลเลกชันที่แตกต่างกันได้แก่ Apple Watch Apple Watch Nike Plus ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น คุณสมบัติการใช้งานแอปพลิเคชันด้านสุขภาพที่ออกมาแบบใหม่ๆ